ขนมหวานจ้า ขนมหวาน ขนมจีนข้างๆ แล้วก็ร้านผลไม้ปั่นนะจ๊ะ
จ้า สั่งได้จ้า
นี่มีสตรอเบอรี่ปั่นด้วยนะ
อะโวคาโดค่ะ เอาบัวลอยให้พี่ถุงนึงสิ
เกี๊ยวทอดนะ
กินอะไรก็บอกป๊าน่ะรู้ไหม เอาปูพิมพ์ให้มันกินนะมันกินไม่เหลือ
โอ้ยเขามีแคพับด้วยเหรอ เดี๋ยวเราต้องถ่ายหน่อยแล้ว
เคบับ เคบับ เคบับไหมนะครับ เคบับตุรกีครับ
นี่ไงมีเคพับด้วย เคพับ 60 รวมชีส 20อ๋อนี่ไงมีเคพับด้วยนะลูกค้า น่ากินนะคะ เจ้าของร้านรอด้วย มาทางนี้ก่อน
เขาบอกว่าเราคนมาก
แถวนี้เขาเป็นอะไรกันเขามีแต่ร้อนๆ นี่อันนี้ร้านผลไม้นะจ๊ะ มีทุเรียน มีสละ มีเงาะเลย
เอาอะไรจ๊ะ
นี่สละกล่องละ50อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเลยนะจ๊ะ นี่ทาโกยากิ นี่ผลไม้ปั่นจ้ะ ผลไม้ปั่นเลย น่ากินไหม แล้วก็นี่ร้านไส้ย่าง น่ากินนะจ๊ะ ไส้ย่าง ไส้ย่างเลย ตลาดแบล็คมาร์เก็ตนะ อันนี้ทะเลดองจ้า ของดองของดองนะ นี่น่ากินด้วย แล้วมีกุ้ยช่ายทอดนะจ๊ะ